เจ๊ตุ่มนะคะ คุณอนันตา สวัสดีค่ะแม่หมู จากคุณเจ๊ตุ่มนะคะ คุณแม่หมู คุณแม่หมูไปหรือยังไม่รู้ สวัสดีค่ะ เพียงใจ จากเจ๊ตุ่มนะคะ คุณเพียง คุณเพียงใจอยู่ไหมคะ สติกเกอร์น่ารักน่ารักจากคุณเจ๊ตุ่มจ้า ขอบคุณมากนะคะ คุณเจ๊ตุ่ม หนูไม่ได้ขึ้นนานเลย <laughs> เพิ่งมาขึ้นเนี่ยค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เงียบไปเลย ลงแต่คลิปสั้น คลิปยาว <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศ หนาวไหมคะที่บ้าน แต่ตอนนี้ก็คงจะร้อนแล้วเนาะ ตอนเช้าๆอากาศจะเย็นหน่อยเนาะ เช้าๆจะอากาศเย็น พอสายๆมาก็ร้อนน่ะ บ้านแม่น้ำเพชรก็จะเป็นอย่างนั้น อากาศจะร้อน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกๆท่านจ้า ไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อๆไปนะคะ สู้ๆกันไปจ้า อืม เห็นตอนเช้าหนาวใช่ค่ะ เจ๊ตุ้ม ตอนเช้านี่หนาวมากเลย หนูใส่เสื้อสามตัวเลย <laughs> ตอนนี้ร้อนจ้า ใช่ ตอนนี้ร้อน ร้อนเปิดพัดลมแล้วค่ะ <laughs> ตอนเช้านี่หนาว พอสายๆมาก็ร้อนแล้วค่ะเนาะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้นี่ อุณหภูมิในร่างกายแล้วก็บางทีก็ปรับไม่ทันเหมือนกันเนาะ จะทำให้ร่างกายนี่ปรับสมดุลไม่ทัน แม่น้ำเพชรก็ยังแย่มาสองสามวันเลย <laughs> แม่น้ำเพชรก็แย่มาสองสามวันเลย ไม่ได้ขึ้นเวทีนานแล้วค่ะ วันนี้ก็เอาจักหน่อย <laughs> วันนี้ก็เอาจักหน่อยเนาะ ขึ้นจักหน่อย เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ยังไงก็สู้ๆกันไปนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆกันไปจ้า <laughs> เป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ้า อันนี้ก็ยังร้อนๆหนาวๆเลยเนี่ย ปิดพัดลมก็ร้อน เวลาเราเปิดพัดลมก็หนาว อากาศเย็นๆ กินยาเยอะก็ไม่ไหวเนาะ บวมยา <chuckles> กินยาเยอะก็บวมยา ถ้าไม่กินก็ไม่ได้ ถ้าไม่กินร่างกายก็แย่ลง มันเป็นของคู่กันเนาะ เป็นก็ต้องกินยา <chuckles> ยังไงก็สู้ๆกันนะคะ สู้ๆค่ะ แม่น้ำเพชรก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ ปีใหม่ก็อยู่ที่ร้าน บางทีมาเปิดครึ่งวัน แล้วก็อีกครึ่งวันก็ปิดกลับ เพราะมันไม่มีลูกค้า <chuckles> เพราะช่วงบ่ายๆเขาก็อยู่กับบ้านกันเนาะ ช่วงบ่ายๆลูกค้าเขาก็ไม่เข้ามาในตลาดกัน เพราะตอนเช้าเขาก็มาซื้อของกันละ ตอนสายๆเขาก็อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวเนาะ อยู่กับครอบครัว อยู่กับบ้าน วันนี้แม่น้ำเพชรก็ไม่ ไม่ขึ้นนานค่ะเนาะ เอาแค่ชั่วโมงกว่าๆนิดๆเนาะ ชั่วโมงกว่าๆนิดๆสักหน่อย